นี่นะครับ ต้องเป็นปลาสดๆนะครับ คนทำก็เพิ่งออกจากป่ามา
ผมไม่มีมึงลาดผมไม่
วันนี้เราจะทำเมนูลาบปลาฉลาดครับ ก็เครื่องเทศก็จะมี หัวหอมกระเทียม แล้วก็ข่าใบมะกรูด อันนี้เราคั่วก่อนนะครับ แล้วก็ต้นหอมเราค่อยซอยใส่ทีหลังนะครับ แล้วก็วัตถุดิบก็คือปลาฉลาด ปลาฉลาดก็ต้องปลาสดนะครับ สักครู่เดี๋ยวพาไปดูปลา เราคั่วเครื่องเสร็จแล้วครับ แล้วก็มาโขลก โขลกให้มันละเอียด ทำปลาสะอาดแล้วเอามาย่างครับ ย่างประมาณนี้เดี๋ยวก็ไปแกะเอาเนื้อเอามาสับ นี่ครับข่าที่เราคั่ว มาสับให้มันละเอียดได้ก็ยิ่งดีครับ ตำไปด้วยสับไปด้วย อันนี้ปลาที่เราสับกับข่าหัวหอม แล้วก็กระเทียม สับรวมกันนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ ปลานี่ก้างเยอะมาก อันนี้ก็เหลือ2ตัว3ตัวสุดท้าย รวมกับปลาหมอ รวมกันหมดเลยวันนี้ มาสับรวมกัน น้ำมะขามครับ ละลายด้วยน้ำร้อน ต้นกระเทียม เครื่องปรุงตอนที่เราคั่วในหม้อนะครับ ก็จะมีน้ำตาลนิดนึง น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ รสดีครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะขามก็ประมาณครึ่งถ้วยครับ ใส่น้ำร้อนละลาย พริกป่นครับ พริกป่น ข้าวคั่ว คั่วเองครับถึงจะหอม น้ำปลาร้า อันนี้ทีเด็ดเลย แล้วก็ขาดไม่ได้ครับ อายิโนโมโตะ ใส่หลายแซ่บหลาย เรียบร้อยครับ นี่ ลาบปลาฉลาด อยู่ในหม้อ อร่อยครับ ครัวแบบบ้านๆ นะครับ ก็ไม่เชิงพิธีพิถันอะไรมากมายครับ ครัวกับแกล้มคนกินเหล้าช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับผม ขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เอาเดี๋ยวจะมาบอกเครื่องปรุงก่อน ตีจากคนชิมครับ แม่ยาย
ใช้ได้
จะได้
ใช้ได้ ใช้ได้
ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลยไหม
เจ็บพอปีนี้แม่เพิ่งจะกินปลานะเนี่ย
อร่อยอะ
จะได้เนาะ
อร่อยจริง
เห็นไหม เห็นไหม นี่พ่อครัวแบบบ้าน
ๆ เอาหาข้าวกินก่อน เดี๋ยวก็กินเลย
เอา เฮ้ย ออก YouTube นะ
เอาชิมให้พ่อหน่อย
ออกชามเดียวตั้งเนี้ย ออกตั้งสำรับสิ
ถ่ายหมดแล้ว ถ่ายหมดแล้ว
ก็อยู่ไปหาข้าวมาแกง ไปกินข้าวแล้ว หาข้าวกินได้นะ
เอาไปหาได้นะ